สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามีคำถาม basic มาจากทางบ้านเหมือนเช่นเคยนะครับ เขาสอบถามเข้ามาว่า เราจะทราบได้ยังไง หรือว่าดูตรงไหนว่าอาวุธของเราเนี่ยมี damage ที่สูง หรือว่าเบากว่ากัน อ่ะคำตอบนะครับ อาวุธในเกมนี้เนี่ยเราจะดูกันที่สถานะ Impact แล้วก็ Lethality นะครับสองส่วนนะ ซึ่งในส่วนของ Impact จะทำหน้าที่เป็น damage หลักอันดับที่หนึ่งนะครับ เนี่ยตรงจุดเนี้ยคือจุดที่เพื่อนๆนะครับต้องดูก่อน ยิ่งสูง ยิ่ง damage แรงนั่นเอง โอเคนะ ถ้าถามผมเพิ่มเติมว่าอาวุธประเภทไหนที่มี Impact สูงที่สุด ก็จะเป็นอาวุธสองมือ Heavy Weapon นะครับ รวมถึงถ้าเราใช้ Powerhouse ในการชาร์จตีเนี่ย damage ก็จะแรงมากขึ้นเช่นเดียวกัน นี่คือสถานะ Impact ที่เป็นตัวบ่งชี้ damage หลักในเกมของเรา ส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือสถานะ Lethality ในส่วนตรงนี้นะครับผมจะขอเรียกว่า Critical Hit แล้วกัน เพราะว่าพวกคุณน่าจะเห็นภาพได้ชัดเจนมากกว่า การทำงานในส่วนนี้คือมันเหมือนกับ Critical Hit แบบเป๊ะๆนะครับ ไม่ต่างกันเลย อาวุธในเกมของเรานะครับ จะมีการกำหนดสถานะอันนี้เอาไว้ ถ้าชิ้นไหนที่มี Critical Hit สูงมากๆ นั่นก็หมายความว่าเพื่อนๆ สามารถสังหารซอมบี้ได้ไวขึ้นนั่นแหละ ฟันหัวขาดโชว์เดียว อะไรแบบนั้น ตายไว ส่วนประเภทอาวุธนะครับที่มีสถานะตัวนี้สูงที่สุดก็คือ Blade Weapon ถ้าเราเล่น skill สาย Swordplay นะครับ สถานะ Lethality ก็จะสูงเพิ่มเติมไปด้วย มันเพิ่มเติมได้นะครับ โอเคนะนี่คือ สอง ส่วนนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากทราบ damage ของอาวุธ ให้ดูสถานะ Impact ส่วนถ้าอยากทราบ Critical Hit ให้ดูที่ Lethality นะครับ และเพื่อนๆจะเปรียบเทียบได้นั่นเองนะครับ